ถือว่าเป็นอินฟลูไทยลาวเลยที่แบบว่ามาสร้างตำนานเป็นตัวแม่ในลาวยังไงบ้างคะเมญ่า
มีหลายตำนานมากค่ะที่มาที่นี่ แล้วก็รู้สึกว่าเราดีใจจังเลยอะที่เราได้เป็นคนไทยตัวเล็กๆ ที่มีโอกาสได้รับความรักมากมายจากพี่น้องชาวลาวอะค่ะ และในวันนี้เราก็ถือว่าในเมื่อเราได้รับความรักดีๆ จากพี่น้องชาวลาว ก็เลยเลือกที่จะมาโปรโมทให้พี่น้องชาวไทยได้มาที่วัดนี้ค่ะวัดโพชัย เพราะว่า หลวงพ่อเองท่านได้บอกว่าอยากให้ทุกคนมาร่วมบุญเพราะมันเป็นบุญใหญ่มาก ไม่ว่าจะเป็นการสร้างพญานาคองค์ปู่ภุชงค์แล้วก็องค์ปู่สุวรรณนาคราชซึ่งปู่สุวรรณนาคราชเนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วว่า ถ้าเกิดว่าใครขอพรเรื่องการเงินนะแนะนำเลยว่าต้องมาร่วมกันสร้างที่นี่ และยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีกำแพงแก้วอีก ก็ กุศลใหญ่อะค่ะ มันจะส่งผลให้ชีวิตเราดีขึ้น และอย่างวันนี้ที่วัดมีการยกช่อฟ้าเกิดขึ้น เมญ่าเชื่อนะคะว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะก่อนที่จะประสบความสำเร็จและดังขนาดนี้ได้อะเมญ่าได้ไปยกช่อฟ้ากับอาจารย์เฉียง และหลังจากนั้นมาเสร็จปุ๊บก็ชีวิตก็ขึ้นสู่จุดสูงสุดเลย ในปีนี้ก็เลยมาอธิษฐานว่าถ้าเกิดว่าได้มีโอกาสยกช่อฟ้าที่วัดแห่งนี้ ก็ขอให้ได้เป็นอินฟลูที่สามารถผลักดัน ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนลาวที่มาอยู่ร่วมกับเราให้ไปสู่จุดสูงสุดให้ได้ค่ะ
จริงๆเหมือนยืนหนึ่งในลาวเลยยากไหมครับเพราะว่าเราก็ เขาเรียกว่าอะไรนะย้ายรกรากถิ่นฐานมาอยู่นี่เลยอะไรเงี้ย
อุ๊ยเรายังไม่กล้าใช้คำว่าเรายืนหนึ่งเลยอะค่ะ แค่เราว่าเรามีคนนิยมชมชอบ แล้วก็หลาย ๆ คนก็เอ็นดูเรา เป็นที่รู้จัก เอาเป็นว่าเดินไปแล้วคนก็ทักอย่างนี้ดีกว่าค่ะ แล้วเราก็จะบอกว่ายากไหม มันก็ยากนะคะ เพราะว่ามันก็มีทั้งความดราม่าเกิดขึ้น แล้วก็มีหลาย ๆ อย่างอย่างเงี้ยค่ะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดอะเราจะเอาผลงานในการพิสูจน์ตัวเอง เอาสิ่งดี ๆ ที่เราทำพิสูจน์ตัวเราเอง ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือน้องแฝด ไม่ว่าจะเป็นการสร้างร่วมด้วยช่วยกันสร้างวัดสร้างวานี่ไม่ใช่วัดแรกนะคะที่เมญ่าทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือคน เพราะว่า อย่างเราเองอะค่ะปีที่แล้วเราได้อินฟลูเอนเซอร์สายบุญดีเด่นประจำปีนะคะ ปีนี้เราก็เลยตั้งใจว่าเราก็จะทำต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำไปตลอดชีวิตที่เรามีชีวิตอยู่
จริงๆเหมือนเราเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรถ้าเป็นเมืองไทยจะเป็นพี่เออย่างเงี้ยเป็นทั้งนักปั้นอะไรด้วยใช่ไหมคะเป็นบ้านแบบบ้านที่รวมอินฟลูรวมดาราเน็ตไอดอลเลย
มันเป็นความฟลุกค่ะ มันเป็นความฟลุกเพราะว่าเมญ่าเองค่ะเป็นนักธุรกิจ จริง ๆ แล้วเรามาทำธุรกิจที่นี่กว่า 8 ปีแล้ว แล้วบังเอิญว่ามันมีเน็ตไอดอลหลายๆคนนะคะ เข้ามาติดต่อว่าเอ้ยพี่ผมอยากสร้างแบรนด์อยากสร้างแบรนด์ไปไปมาก็ได้คุยกับน้องเขาได้ด้วยตัวเราเองอะค่ะ ก็ได้บุญบารมีของพี่แอนนานี่แหละ คอยสั่งสอนเราว่าการที่เธอเป็นอินฟลูเมย์ได้รับโอกาสจากพี่แอนนาเมย์ก็เลยอยากส่งโอกาสดีๆแบบนี้ส่งต่อให้กับคนอื่นๆ และพอน้องเข้ามาค่ะ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าอย่างน้อยที่สุดอะเราไม่ได้แค่ร่วมทำธุรกิจกันอย่างเดียว เราสามารถผลักดันแล้วก็ทำให้เขามีความสามารถมากขึ้นในหลาย ๆ ด้าน และอย่างน้องหวังเองเนี่ยค่ะเมย์ก็ดันเต็มที่เลยดันจนกระทั่งแบบว่าน้องได้รับโอกาสในประเทศไทย เพราะว่าก็มีหลาย ๆ คนนะคะมันก็เป็น dream อะค่ะเพราะว่าพอเขาก็อยากจะไปเติบโตที่ไกลขึ้น ตัวเราเองเราอยากมาเติบโตที่นี่เลยหลาย ๆ ประเทศ ตัวน้องเองก็อยากไปเติบโตที่ไทยเหมือนกัน ก็เลยกลายเป็นจุดเชื่อมโยงเป็นสะพานเชื่อมโยงระหว่างไทยลาวค่ะ
ก็คือมาทำเพลงกับเก่งทัชยะ
ค่ะ
โดยแม่น
ทำออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ทำออกมาก็คือผลตอบรับดีมาก
โดนด่ากระหน่ำ
คือเหมือนกับว่าเขาเรียกอะไรนะคนใน คือคนในพื้นที่ไม่ได้สนับสนุนเราอะไรเงี้ยหรอที่โดนด่าอะไรเงี้ย
มันโดนด่าในเรื่องอะไรบ้าง
อืม ก็ โดนด่าในเรื่องว่าแบบ
ตอบจากใจเลยไม่ต้องกลัว
หวังแบบ หวังแบบมาทำไมแบบMV ดีนะแต่ว่าหวังอะมาทำไมอะไรยังไงอย่างเงี้ยมาทำไมมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่แบบ ก็เข้าใจเพราะว่าเราก็ เอาแบบเอาคำพูดเหล่านั้นก็มาปรับปรุงตัวเราเองแหละบางทีเราอาจจะเก่งไม่พอหรือว่าบางทีเราอาจจะ ทักษะมีไม่มากพอหรือว่ายังไงเราก็เอามาปรับปรุงตัวเอง
แต่ตื่นเต้นไหมคะ featuring กับเก่งทัชยะ
โอ้ตอนแรกแบบตื่นเต้นมากเลยครับคือแบบตื่นเต้นแรงที่ได้มีโอกาสได้ไป featuring เพลงกับพี่เก่งเพราะพี่เก่งเป็นคนแบบ build เพลงโดยเฉพาะเลยแบบเป็นคนคุมอยู่นั่นเลยร้องอะไรอย่างเงี้ยทำนอง
แล้วร่วมงานกับเขา
ครั้งแรกเลยโอกาสที่ว่าแบบ รู้สึกแบบเป็นเกียรติมากที่พี่เขาให้โอกาสแล้วก็
แล้วเขาก็ support เราเต็มที่
ครับแล้วก็ผู้ใหญ่หลายๆคนแบบที่ support เราด้วย
ค่ะ
ครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ทางฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยเขาก็ให้โอกาสเราแล้วก็
ค่ะ
support เราอยู่
เหมือนอย่างเราก็เชื่อมระหว่างเขาเรียกว่าศิลปินไทยลาวเลย
ใช่ค่ะแล้วก็เชื่อมโยงเลยเพราะว่าตอนที่เก่งทัชยาเขาอยากจะหา
โดย
คือเก่งทัชยาเขาคุยกับเมย์เป็นโปรเจกต์ว่าเขาอยากจะทำโปรเจกต์ที่มันเป็นระดับ AEC เขาอยากจะทำให้มันโตขึ้นพี่เมญ่าลองมองดูซิว่ามีใครพอที่จะแบบโอเคบ้างสำหรับความเป็น influ ที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เลยให้น้องส่งให้น้องเขาไป cast ดูและเก่งก็ชอบในเสียงน้องแต่เผอิญว่าพอมัน match แรกออกมาเสร็จปุ๊บในเพลงแรกออกมาเนี่ยมันดราม่าเยอะมากแล้วตัวน้องเองอ่ะเมญ่าต้องเล่าความจริงเพราะว่าบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยคอนเทนต์ที่มันออกมาที่เมญ่าปล่อยออกมาว่าแบบ
อืม อาใช่
ว่าทะเลาะกับน้องเป็นเรื่องคอนเทนต์หรือเรื่องจริงเมญ่าจะยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงเพราะตอนนั้นน้องเขาบอกว่าเขาเสียใจมากที่แบบว่าเขาโดนคนบูลลี่และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือคนลาวด้วยกันเองด้วยอย่างเงี้ยค่ะน้องเขาค่อนข้างเสียใจ แล้วทีนี้เก่งทัชยาก็ได้โทรศัพท์มาหาเมญ่าเองเลยนะคะกับเรื่องนี้บอกว่าคือเก่งอ่ะ อยากจะบอกกับทุกคนนะคะว่าแบบคือเก่งทัชยาเองอ่ะเป็นคนไทยเนาะก็ยังสนับสนุนน้องก็อยากจะให้พี่น้องชาวลาวทุกคนช่วยกันสนับสนุนและก็เอ็นดูน้องด้วยนะคะแต่บางคนที่สนับสนุนแล้วก็ขอขอบคุณแต่บางคนที่แบบว่า ยังคิดว่าน้องดีไม่พอก็อยากให้เปิดใจแล้วก็ลองให้แบบติดตามน้องเขาดูว่าเขาจะฝึกไปได้ถึงขนาดไหนส่วนตัวเมญ่าเองค่ะในฐานะที่แบบได้ฉายาแล้วพี่เอศุภชัยเมืองลาวเนาะก็จะผลักแล้วก็ดันให้แบบว่าให้น้องเขาได้ไปให้ไกลที่สุดเท่าที่เราจะทำได้อะค่ะ
แล้วส่วนตัวเราให้กำลังใจน้องยังไงคะตอนน้องโดนดราม่าอะไรเงี้ย
อ๋อด่าค่ะด่าซ้ำเข้าไปอีกค่ะให้เพราะว่าตัวน้องเองอะค่ะเขาบอกว่าไม่ได้ถามเขาว่า เกลียดเพลงของตัวเองไหมน้องเขาก็ตอบมาบอกว่าแบบลังเลใจแล้วก็เงียบ เราบอกว่าเป็นอย่างเงี้ยไม่ได้เธอจะเอาคอมเมนต์น่ะมาลดทอนความเป็นตัวของตัวเองไม่ได้เธอจะต้องสู้กับมันให้ได้เพราะว่าการที่คุณจะมาอยู่จุดตรงนี้คุณต้องผ่านทั้งคอมเมนต์ที่ดีและคอมเมนต์ที่ลบอยู่แล้วแต่คุณจะเอาคอมเมนต์ที่ไม่ดีอ่ะมาผลักดันตัวเองให้ไปสู่จุดที่มันเป็นเป้าหมายที่ใหญ่กว่าเดิมได้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็ให้กำลังใจน้องเขาแบบนั้นจนกระทั่งวันที่เราแบบว่าน้องแล้วมันเป็นไวรัลออกมาค่ะแล้วก็กลายเป็นว่า ในวันนั้นนะคะเราอะได้เป็น brand ambassador แล้วพอเอิญว่าเราอะทำธุรกิจที่นี่เยอะ แล้วพี่คนที่เขาเป็นเจ้าของงานนะคะ LT เนี่ยเป็นสินค้าเป็นคอมพิวเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดที่นี่อะค่ะพี่เขาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ไหมพี่อยากให้น้องหวังอะมาร้องเพลงในงาน 20 ปีฉลอง 20 ปีของพี่เพราะพี่อยากสนับสนุนคนลาวด้วยกัน เราแบบเฮ้ยดีใจมากเลยอะเราก็บอกกับน้องเขาว่าวันนี้เราไม่ได้คาดหวังสิ่งที่เรียกว่าดีที่สุด แต่เราคาดหวังว่าเขาจะยืนบนเวทีด้วยความสุขที่สุด ค่ะ
จริงๆ 8 ปีตั้งแต่มาทำธุรกิจก็ถือว่า success
ค่ะ
แล้วก็มาทำคล้ายๆกับเป็นค่ายโมเดลลิ่งอะไรอย่างงี้เนาะถือว่า success ไหมคะ
จริงๆเมญ่าจะบอกว่าเมญ่าไม่ได้ทำค่ายโมเดลลิ่งนะคะ แต่เมญ่าทำธุรกิจหลักๆ แล้วอะเราเป็นนักเราทำโรงงานผลิตเครื่องสำอางแล้วก็อาหารเสริม
อืม
ซึ่งก็มีหลาย ๆ คนที่เราเริ่มจากการที่เราเป็นที่ปรึกษาด้านการตลาด ใครก็แล้วแต่ที่อยากจะมาขายสินค้าเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องสำอาง การตลาดไม่เก่ง การตลาดไม่ถนัด ไม่ว่าจะเป็นคนไทยอยากจะมาขายที่ลาว หรือคนลาวอยากจะไปขายที่ไทย หรือว่าคนลาวอยากจะแบบว่าตีตลาดในลาวด้วยกันเอง หรือว่าคนไทยอยากตีตลาดคือซึ่งเราอะรับปรึกษาตรงนี้อยู่แล้ว แล้วบังเอิญว่าตัวเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วย ก็เลยกลายเป็นว่าเราดึงดูดเน็ตไอดอลดาราอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ เข้ามาหาตัวเรา และทีเนี้ยเราก็เลยมองว่าเอ้ยนึกว่าเราปั้นแบรนด์ได้ทำไมเราไม่ลองปั้นคนดู ก็เลยกลายเป็นที่มาว่าก็ได้ปั้นแบรนด์แล้วก็ปั้นคน แล้วตอนนี้ว่าแววมาว่าก็มีนักธุรกิจบางท่านที่อยากจะให้เราแบบว่า
อืม ปัน
ปั้นพี่ได้ไหม
อ๋อ
เออ
ค่ะแต่จริงๆมันเหมือนมันมีดราม่านะว่าอยู่ไทยไม่ได้แล้วเหรอมันต้องหนีมาอยู่ลาวเลยอะไรเงี้ย
เฮ้ยจริงๆ กว่าจะผ่านดราม่านั้นมาได้นะคะพี่โบกัสเมย์จะบอกว่าแบบ เป็นซึมเศร้าเหมือนกันนะ อันนี้ยอมรับเลยว่าเป็นซึมเศร้าเหมือนกัน มีหลาย ๆ คนน่ะ ในวันนั้นน่ะ วันที่เขาคอมเมนต์แบบนั้นน่ะคอมเมนต์แม้กระทั่งบอกว่ากลับประเทศไปไหมไล่ออกไปไหมแต่เราพอเราย้อนดูว่าแบบ มันก็มีหลาย ๆ คนเนาะที่เป็นไอดอลเราไม่ว่าจะเป็นลิซ่าที่เขาก็โดนเหมือนกัน หลาย ๆ คน สิ่งหนึ่งที่เขาพูดเหมือนกันหมดเลยคือว่า ถ้าวันนี้คุณคิดที่จะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะอยู่ที่แผ่นดินตัวเอง หรืออยู่ที่แผ่นดินไหน ถ้าคุณเอาในเรื่องของผลงานมาพิสูจน์ เอาการกระทำของคุณมาพิสูจน์ สักวันหนึ่งสังคมจะให้โอกาสและสังคมจะตัดสินคุณเองว่าคุณเป็นคนยังไง ค่ะ
เราเป็นซึมเศร้าถึงขั้นไหนอะ
ทำงานไม่ได้เป็นเดือนนะคะเหมือนคนอื่นไม่มีใครรู้เลยนะว่าเป็นซึมเศร้า แบบยังไง เพราะว่าภายหน้าฉากก็ยังยิ้มแย้มแจ่มใสแต่คือกลับบ้านไปทุกครั้งก่อนนอนหรือว่าอะไรคะมันจะมีความแวบแล้วคือของคนซึมเศร้ามันจะดีแบบคิด
มันจะดิ่ง
มันจะดิ่งแบบคิดมาก ก็ได้กำลังใจจากเอาจริงๆนะคะ มันก็กำลังใจจากเด็ก ๆ ในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นน้องผู้ช่วยของเราเอง หรือว่าไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างทุกคนที่อยู่ เพราะตอนนั้นอ่ะวันที่เกิดดราม่าหนักๆอ่ะเราอยู่ที่ลาว แล้วก็จะมี หวัง มีลักกี้ มีส้มโอ มีโดนัท มีทุกคนที่อยู่ข้างๆ และจับมือเราไปบอกว่าผ่านมันไปให้ได้นะพูดแล้วน้ำตาจะไหล ผ่านมันไปให้ได้ เราก็คิดว่าแบบ ถ้าวันนี้ฉันแบบฉันไม่ยืนขึ้นมาและพิสูจน์ตัวเองให้ได้อะแล้วคนจะรู้ได้ยังไง ในวันนั้นอะเมย์จำความรู้สึกได้เลยว่าแบบ เราก็ทำอะไรดีๆให้หลายอย่างนะ เอ๊ะแต่ก็ช่างมันก็คิดว่า สักวันหนึ่งเขาจะรู้ถึงปณิธานที่แน่วแน่ของเราว่า เราไม่รู้หรอกว่าใครคิดยังไงแต่เรารู้แต่ว่า เราก็เป็นคนไทยตัวเล็กคนหนึ่งที่มาทำธุรกิจที่นี่แล้วก็มาเติบโตมีชื่อเสียงที่นี่ เรามีแม่ที่เป็นแม่เจ้าของบ้านที่ชื่อแม่เสิร์ชเขาบอกว่าเมญ่าเติบโตมา8 ปีแล้วนะจะ10แล้วทำไมไม่ก้าวไปให้สุด เพราะว่าถ้าเกิดว่าเธอทำสุดอะเธอจะสามารถช่วยคนที่นี่ได้อีกเยอะ เธอจะสามารถสร้างอะไรที่ได้อีกเยอะเราก็เลยคิดว่าถ้าเราทำได้อะ ถ้าไม่ทำได้มันหมายความว่า เราจะเป็นสะพานเชื่อม คนไทยเองก็จะมาขายที่นี่ สักวันหนึ่งคนลาวก็จะไปขายที่นู่น ซึ่งเราพยายามทำมาตลอดแล้วเราก็คิดว่าความฝันของเรามันคงอีกไม่นานหรอกมันคงทำได้แล้วมันก็เกิดขึ้นแล้วจริงๆก็หวังว่าทุกคนจะให้โอกาสเมญ่าแล้วก็ลองเปิดใจดูสำหรับคนที่เคยมีอคติกับเมญ่า